พรุ่งนี้วันที่
สิบตุลาครับ
สิบ เป็นวัน
คล้ายวันเกิดของหลวงปู่ครับ
คล้ายวันเกิดของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
ครับ
ครบ
หนึ่งร้อยสิบแปดปี
หนึ่งร้อยสิบแปดปี หลวงพ่อจำได้เพราะท่าน จะอายุมากกว่าหลวงพ่อหกสิบปีพอดี
โอ้ครับ
ห้ารอบ ร้อยสิบแปดปีนะ ถ้าท่านอยู่ปัจจุบันนี้ แต่ก็ยังมีหลวงปู่อยู่องค์ที่เคยเดินธุดงค์ ร่วมกับท่าน
ครับ
อายุร้อยเจ็ดปี
โอ้
อยู่ภูเก็ต
ครับ
เพิ่งมรณภาพไป เมื่อ สองปีที่แล้วก็มีอยู่อีกรูปหนึ่ง
ครับ
นั่นก็ ร้อยหกมั้ง
โอ้
หลักร้อยทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าเป็นการเดินธุดงค์ ในสมัยหลวงปู่เรายัง ยังหนุ่มๆก่อนถึงธรรมกาย
ครับ
กำลังแสวงหาอยู่ตอนช่วงนั้น แต่ว่าทุกรูป ล้วนแต่ ประทับใจในพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา
ครับ
ตอนที่เดินธุดงค์ร่วมกัน พูดถึงข้อวัดปฏิบัติธุดงควัตรอะไรต่างๆนั้น ดีมาก หลวงปู่องค์ที่สิ้นไปชื่อหลวงปู่ศรี
ครับ
ท่านยังเล่าขำๆว่า ตัวท่านเอง นอนอยู่ในกลดในป่า มดมันขึ้น ขึ้นเต็มไปหมดเลย ทำอย่างไรมดมันก็ไม่หมด ต้องไปกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา
ครับ
คำแรกท่านก็ พูดออกมา แต่หลวงพ่อคงพูดไม่ได้ ต้องเอาตัวท่านมาพูดเองได้
ครับ
แปลดีกว่าว่า หลวงปู่ท่านท่านพูดมาถึงหลวงปู่ศรี ไอ้ศรีสงสัยเอง นึกถึงมาตุคามนึกถึงผู้หญิง
อ๋อ
นี่แปลนะ
ครับ
เอ่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็เลย ไปทำน้ำพุทธมนต์ เพราะว่า ท่าน มีความชำนาญด้าน ไตรเพท
ครับ
ก่อนถึงวิชาธรรมกาย
ครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ท่านก็อาศัยวิชาที่ท่านศึกษาเราเรียนมา ทำน้ำมนต์พรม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 ไป หลวงปู่ศรีบอกเออ มดมันไม่มาขึ้นกรดเราอีกเลย
อ๋อ
เพราะเป็นธรรมเนียมของการเดินธุดงค์เนี่ยจิตต้องบริสุทธิ์ศีลต้องบริสุทธิ์
ครับ
ที่ท่านบอกเรามันก็ยังหนุ่มนะมันก็มีแวบบ้าง
ครับ
ก็เคยถามท่านอะไรกลางป่ายังแวบบอกปะโถ ทำไมมันจะไม่แวบ
ครับ
มันแวบได้ทุกที่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
องค์นี้ท่านเก่งนะหลวงปู่ศรี
ครับ
ท่าน รู้วาระจิตใครไปใครมา ตัวท่านสูงใหญ่ๆสูงใหญ่ โอ้โห ตอนที่เจอกันอายุตั้งเก้าสิบกว่า ยังนำหลวงพ่อขึ้นเขา
โอ้
เขานะ
ครับ
เดินขึ้นไป แล้วหลวงปู่ก็หลวงพ่อก็ได้ไปร่วมบุญกับท่าน สร้าง ศาลาถวายท่าน หลังหนึ่ง คือ ขอให้ท่านเล่าเรื่องหลวงปู่ของเราให้ฟังตอนเดินธุดงค์กันนั่นแหละชอบ
อ๋อ
อ่าก็เลยมีศรัทธาไปถวายท่าน
ครับ
ก็มีหลายรูปที่เคยออกเดินธุดงค์กระทั่งต่างชื่นชมใน ข้อวัดปฏิบัติศีลาจารวัตรอะไรต่างๆกับญาณทัศนะของท่าน ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้บรรลุวิชาธรรมกาย แม่นยำ แต่ว่า ท่านได้ดวงนะ
ครับ
ดวง แต่ดวงมันอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็รู้เรื่องรู้ราว นี่ถ้า ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่น้ำท่วมเมืองอย่างนี้นี่นะ เอาแล้ว สั่งงาน ผู้ที่อยู่ในโรงงานทำวิชา
ครับ
ที่ได้วิชาธรรมกาย ให้แก้ไข บ้านเมือง โดยไม่ต้องไปบอกกล่าวใครทำอยู่ข้างหลังท่านบอกว่า
ครับ
วิชาธรรมกายเนี่ยนอกจากจะช่วยเราแล้วยังช่วยทุกมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
และท่านก็สั่งแก้ไข ถามคุณยายว่าท่านแก้อย่างไร ก็บอกว่า ท่านก็สั่งให้แยกแผ่นดิน
อ๋อ
ให้น้ำลงไปใต้ดิน
อ๋อ
ให้ลงไปลึกๆๆๆๆ
อ๋อ
แต่แยกแล้วไม่ใช่แผ่นดินมันแยกอกแตกออกมาก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
แยกพอให้มันน้ำมันซึมแล้วก็ดึงน้ำลงไป
ครับ
แล้วก็ บางทีพูดไปก็เหลือเชื่อเหมือนกัน แต่ท่านก็ทำได้
ครับ
แล้วไม่ช้าน้ำมันก็ ลดลงไป
ครับ
ลดลงไป ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ในวิชาธรรมกายทีเดียว แต่ท่านไปเกณฑ์มาหมดเลย นาคยักษ์คนทันเทวดาอะไรต่างๆเลื่อยไป
ครับ
ก็ดีเหมือนกัน
ดีครับ
อืม ยักษ์เขาก็ แยกแผ่นดินแบบยักษ์ คนทันเขาก็แปลก แต่ไม่ได้แบบแยกแผ่นดินนะพวกนั้นก็จะมีวิธีแปลกๆเขา
ครับ
ที่แยกแผ่นดินต้องสูงกว่านั้น ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งเอามาเล่าในที่นี้มันก็เหลือวิสัยแต่ก็ทำได้
ครับ
เหลือวิสัย ฝนแรงก็ เกณฑ์ฝน
ครับ
น้ำท่วมก็แยกแผ่นดิน อะไรก็วนๆกันไปอยู่อย่างเงี้ย โดยอานุภาพของ วิชาธรรมกาย ซึ่งสมัยนั้นทำกันตลอดยี่สิบสี่นอน มันต่อเนื่องกัน
ครับ
แล้วก็ มี ผู้ที่ได้ธรรมกายนี่ จำนวน เรือนร้อยเนี่ย ทั้งพระ เณร อุบาสิกาแม่ชี อุบาสกรู้สึกจะไม่มี ก็ช่วยกันทำกันไปแก้ไขทุกมนุษย์